ที่ทำให้ใจเกิด ความผ่องแผ้วอย่างเช่นเห็นพระเห็นพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกมนุษย์พรหมมองเห็นพรหมมีหูที่เป็นทิพย์สำหรับได้ฟังพระธรรมเทศนาเพราะหูนั้นไม่ใช่เป็นที่ตั้งแห่งกามฉันทะอย่างเดียวแม้แต่กุศลก็เป็นได้ถ้าฟังธรรมก็เป็นกุศลพรหมมีหูไว้ฟังพระธรรมเทศนานั่นก็จะเห็นได้ว่าพรหมบางบางบางท่านเนี่ยเก่งธรรมะอย่างท้าวสหัมบดีพรหมเนี่ยเป็นผู้มาอาราธนาให้พระพุทธองค์ประกาศศาสนาในครั้งแรกซึ่งพระพุทธองค์เองนั้นเวียนไปสู่ความมักน้อยสันโดษ จะไม่ประกาศศาสนาธรรม แต่ท้าวสหัมบดีพรหมเนี่ยมาทูลอาราธนาให้โปรดเถอะ เพราะมิฉะนั้นโลกมนุษย์นี้สัตว์ที่มีกิเลสในดวงตาน้อยก็จะสูญสูญเสียประโยชน์ที่จะพึงได้ไปและกับสัตว์ที่เกลื่อนกลนด้วยความทุกข์ความเศร้าโศกเหล่านี้ก็จะไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งที่จะมาบรรเทาความทุกข์ความเศร้าโศกที่เกลื่อนกลนอยู่ในโลกมนุษย์นี้ได้ฉะนั้นเมื่อพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้ที่มีเมธาดีแล้วยืนอยู่ในเบื้องสูงย่อมเห็นสรรพสัตว์ต่างๆเป็นอย่างนี้ ก็ขอให้พระพุทธองค์ได้โปรยปลายสัจธรรมเนี่ยโปรดสัตว์ด้วยเถิดพระพุทธองค์จึงได้พิจารณาทบทวนใหม่ก็เห็นว่ายังมีสัตว์พอจะโปรดได้ก็ได้ตัดสินพระทัยประกาศพระศาสนาและเราก็ถือว่าก่อนที่จะให้พระท่านเทศก็ต้องอาราธนาธรรมเสียก่อนขึ้นพรหมาจโรกาธิปติสหัมปติซึ่งเป็นประเพณีมาถึงปัจจุบันพรหมผู้นี้ก็เป็นผู้ที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเกิดได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์อย่างในธรรมจักรเนี่ยท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าจากการแสดงปฐมเทศนาเนี่ยสะเทือนเลือนลั่นไปถึงเทวโลกถึงพรหมโลกมารโลกฉะนั้นพรหมที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็ได้ฟังธรรมเพราะว่าพรหมมีหูเป็นทิพย์จึงแซ่ซ้องอนุโมทนาเลือนลั่นไปหมดรูปเหล่านี้ก็เกิดได้ในพรหมโลก แล้วก็ยังมีพรหมที่มีชื่ออยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยหลายท่านที่มาถามธรรมะพระพุทธองค์ก็มี